สวัสดีครับ นี่คือเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับผมปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับบล็อกสองชายวงเดือนนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญที่เกจิอาจารย์ทางภาคเหนือนะครับ แล้วก็หลายๆคณะศิษย์ของเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับ ท่าน ร่วมกันพิธีพุทธาภิเษกเหรียญรุ่นนี้แล้วก็สร้างเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมานะครับ เป็นที่ระลึกนะครับ อ่า ก็สร้างที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ วัดพันอั้นนะครับผมนี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันของครูบาศรีวิชัยท่านนะครับผม นี่นะครับ เป็นเหรียญทองแดงรมดำครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญทองแดงรมดำสภาพสวยคมชัดนะครับ นี่นะครับบล็อกสองชายสามชายนะครับ วงเดือนด้านล่างนี้นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆตรงคำว่าครูบาศรีวิชัยเนี่ยจะมีเส้นเสี้ยนวงเดือนคมๆตรงนี้เลยนะครับเนี่ย วิ่งตวัดไปมานะครับ ตามพื้นเหรียญนะครับเพื่อนๆความคมชัดมีมิติของเหรียญนี่ต้องอย่างนี้นะครับ ตามซอกแขนของท่านนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีเส้นสายฝนคมๆเห็นไหมครับ วิ่งผ่านระหว่าง ช่องว่างเล็กๆตรงนี้นะครับ จัดได้ว่าเป็นเหรียญที่สภาพสวยสมบูรณ์ที่สุดนะครับ เพราะไม่มีผิวเปิดเลยแม้แต่น้อยนะครับเพื่อนๆผิวเต็มทุกมิตินะครับ ความคมชัดมาเต็มทุกมิตินะครับผม นี่นะครับ ความคมชัดมาเต็มทุกมิติอ้าวเป็นเหรียญบล็อกสามชายด้วยซ้ำไปนะครับเพื่อนๆนี่ นี่นะครับบล็อกสามชายวงเดือนล่างนะครับ ด้านในมีเส้นสายฝนคมๆแบบนี้วิ่งผ่านระหว่างแขนด้าน ช่วงด้านขวานะครับผม วงเดือนบางๆตรงรอบองค์ท่านนะครับ นี่โอ้โหสวยมากๆนะครับเหรียญนี้เพื่อนๆยิ่งด้านหลังนี่ผมบอกว่าสวยกว่าด้านหน้าอีกนะครับ ผิวนี่เป็นโทนผิวแบบ โทนผิวคลาสสิกมากเลยนะครับผม เห็นว่าเส้นกระแสแรงปั๊มนะครับเหรียญนี้นะครับ เส้นแตกจากตัวยันลากลงมาถึงยันด้านล่างนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเหรียญนี้คือแท้แบบไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับ คนที่สะสมพระเครื่องหรือเริ่มต้นสะสมพระเครื่องนะครับ พยายามหาเหรียญแบบนี้ไว้ส่องไว้ดูนะครับ มันเป็นต้นแบบของเหรียญปั๊ม ที่สามารถพิจารณาได้บางครั้งเราอาจจะไม่ใช่สายที่เราเคยเล่นนะครับ แต่เราไปเจอพระเครื่องสักรุ่นหนึ่งที่แบบ เราอาจจะสงสัยว่าแท้หรือไม่นะครับเนี่ยคือธรรมชาติเหรียญแบบนี้นี่คือเป็นต้นแบบของการดูเหรียญได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ ในตาสายพระเนตร ในตาของหลวงพ่อนี่คมชัดลึกเห็นไหมครับ ยิ่งด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นลักษณะการปั๊มของเหรียญลงไปเลยนะครับ เห็นไหมแขนนี่เป็นสองชั้นเลยนะเห็นไหมครับนี่ อ่าเป็นสองชั้นเลยนะครับนี่ คมลึกๆเลยแม้แต่กระทั่งฐานฐานฐานที่ท่านนั่งอยู่นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับ <coughs> หลวงปู่โต๊ะหลวงปู่แหวนหลวงพ่อเกษมนะครับ ร่วมปลุกเสกเหรียญรุ่นนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆจัดเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสะสมนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ รุ่นนี้นะครับผมแนะนำนะครับเพื่อนๆว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสะสมจริงๆครับสวยด้วยนะครับ